สวัสดีครับ พี พี รถตู้นะครับผม เกียร์ออโต้เข้าใหม่นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน เกียร์ออโต้นะครับผม ไมล์หลักหมื่นนะครับ รถป้ายฟ้าแท้นะครับผม สีเดิมๆเลยครับ สีเดิมๆเลย หามาหาออโต้กันอยู่นะครับผมเข้ามาดูได้นะครับ มีมาสามคันนะครับ ปีสิบเจ็ดทั้งหมดเลยนะครับผมเกียร์ออโต้สามคัน ก็ ถ่ายมาให้ชมนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับคันนี้ ท่านไหนหารถตู้อยู่นะครับเกียร์ออโต้เข้ามาดูได้นะครับผม รถสวยครับ ที่นี่กล้ารับประกันนะครับ ไม่มีชน ห้องเครื่องก่อนเลย เครื่องเดิมๆนะครับผม เครื่องเดิมช่วงล่างเดิมนะครับ หนึ่งเจ็ดแท้นะครับผมผลิต หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ เบาะสามแถวนะครับผมเก้าที่นั่ง เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ คันนี้ราคา เจ็ดแปดเก้าครับผมเลขสวย เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์นะครับผม ภายในยังใหม่นะครับเบาะยังใหม่อยู่ รถสภาพไม่มีโทรมเลย ใช้งานน้อยมากครับผมไม่หลักหมื่น เดี๋ยวชมเลขไมล์นะครับ นี่นะครับผมรับประกันไมล์แท้นะครับ ห้าหมื่นแปดพันโล ท่านไหนหาเกียร์ออโต้นะครับผมโทรสอบถามมาได้นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า พี พี รถตู้นะครับผม เปิดบริการทุกวันนะครับจะเข้ามาดูรถก็มาได้เลยลองขับได้นะครับ นี่นะครับ ฝาเดิมนะครับ มีรอยตามการใช้งานนะครับ ถ้าลูกค้ามาดูแล้วไม่ชอบอยากให้เก็บสีเก็บให้นะครับผม แต่ผมจะให้ดูตอนเดิมๆก่อนเลยเนี่ยฝามันไม่มีอะไรนะครับ นิดหน่อยตามการใช้งานบอกกันตรงๆครับผม น็อตไม่มีถอดนะครับผม เดิมๆ ชนปึ้งปั้งไม่มีนะครับที่นี่ไม่มีนะครับไม่ซื้อนะครับ เวลาซื้อรถเข้าเลือกนะครับผม กล้ารับประกันทุกคันนะครับท่านไหนสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับ พี พี รถตู้แล้วก็เพจ Facebook พี พี รถตู้ตลาดรถยนต์โซเชียลนะครับ ก็ท่านไหนสนใจออโต้นะครับมีสามคันนะครับผมอันนี้เป็นหนึ่งในสามนะครับเข้ามาเลือกได้นะครับไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลย ก็ขอตัวก่อนนะครับผมสนใจก็เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ